วิธีสมัครแอป Binance ที เอช แอปเทรดสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีชั้นนำของไทย และวิธีการยืนยันตัวตนสำหรับมือใหม่ ภายใน ห้า นาที ทำยังไง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครแอป Binance ที เอช สำหรับมือใหม่กันนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มรับชมกัน ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์ และถ้าไม่รบกวนเกินไป อยากฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้พวกเรา ทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับ Binance ที เอช เป็นแอปเทรดคริปโตชั้นนำในไทย ที่ได้รับการรับรองจากกลตไทยแล้วทำให้ปลอดภัย นอกจากนั้น Binance ที เอช เนี่ยยังมีคู่เหรียญให้เทรดมากกว่า สี่ร้อย คู่เหรียญมากที่สุดในไทยเลยแหละครับ และมีสภาพคล่องที่สูง พิเศษไปกว่านั้น เขายังมีกิจกรรมสุด Exclusive เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น token reward ที่จะแจกเหรียญใหม่ให้กับผู้ใช้งานแทบทุกเดือน และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ให้เราได้มีสิทธิ์เข้าร่วมตลอดเลยนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มสมัครกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆกดลิงก์สมัครใน description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษมากมายจากทาง Binance ที เอช และจากพวกเรา Investor Network ด้วย ที่สำคัญนะครับ เป็นลิงก์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ phishing ไม่ใช่ลิงก์ปลอมแน่นอน เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ หรือกลัวว่าจะโดนลิงก์ปลอม เพราะปัจจุบันนี้มีคนโดนกันเยอะมากเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีหน้าเว็บสมัครเด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เราเริ่มจากการใส่อีเมลที่เราจะใช้ในช่องแรกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็กรอกลงไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับช่องต่อไปก็คือช่องของรหัสผ่าน ให้เราทำการตั้งรหัสผ่านโดยมีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ต้องมีตัวอักษรขั้นต่ำแปดตัวอักษร สอง ต้องมีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สาม ต้องมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งตัว และเมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้ว และมีเครื่องหมายติ๊กถูกหมดแล้วแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ารหัสของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วแหละครับผม ต่อมาให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาอีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องการใส่รหัสแนะนำ ถ้าเกิดช่องนี้นะครับขึ้นตัวหนังสือแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดของทาง Binance ที เอช ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะใส่รหัสตรงนี้ไปได้เลย ถัดลงมานะครับ ให้ติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขและบริการตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสร้างบัญชีได้เลยครับผม เมื่อเรากดปุ่มสร้างบัญชีนะครับ ก็จะมีรหัส โอ ที พี ส่งไปที่อีเมล ก็ให้เรานำรหัสนั้นนะครับ มากรอกลงในช่องตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าตาของอีเมลที่จะส่งมาให้ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ พอกดยืนยันเสร็จแล้ว แล้วมันจะเด้งมาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยทำการสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เรายืนยันตัวตนตรงนี้นะครับ ให้เรากดปิดไปก่อน เสร็จแล้วให้กดปิดออกเว็บไปได้เลยครับผม แล้วไปเข้าที่แอป Binance ที เอช ที่เราโหลดไว้ก่อนหน้านี้ หรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ หรือจะกดผ่านลิงก์ด้านล่างใต้คลิปตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ เมื่อเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับจะไม่สามารถอัดวิดีโอได้ ผมจึงจำเป็นต้องใช้รูปภาพประกอบแทนนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่อีเมลและรหัสผ่านตามที่เราได้สมัครไปเมื่อตะกี้นะครับ ทีนี้ พอเรากรอกทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดต่อไปได้เลยครับ พอล็อกอินเสร็จสิ้นเรียบร้อย เขาก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราก็ยังไม่ต้องสนใจนะครับ ให้กดปิดไปก่อนได้เลย แล้วก็จะมีหน้าต่างแจ้งมาให้เราทำการยืนยันตัวตนเด้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดยืนยันตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะมากดยืนยันตรงนี้แทนก็ได้นะครับผม ในหน้านี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน เราจะยังไม่สามารถที่จะฝากหรือถอนเงินและคริปโตได้นะครับ และจะยังไม่สามารถเทรดได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเอกสารนะครับที่จะต้องใช้ ถ้าเป็นคนไทยนะครับ ตรงนี้เอกสารที่ต้องใช้ก็จะเป็นแอป ไทยดี หรือจะเป็นแอป เอ็น ดี ไอ ดี ก็ได้ ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปเหล่านี้นะครับ หรือมีแอปแล้วแต่ยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนในแอปพวกนี้นะครับ ก็ให้ไปทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างที่ต้องทำนะครับก็คือการสแกนใบหน้าของเรานั่นเอง ส่วนสำหรับชาวต่างชาตินะครับ เอกสารที่ต้องใช้ก็คือ หนึ่ง หนังสือเดินทาง สอง บัตรประจำตัว หรือจะเป็นใบขับขี่ก็ได้ สาม การสแกนใบหน้า หากดูเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มเริ่มต้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไข เพื่อนๆก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ให้เลื่อนลงไปด้านล่างตรงนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกยอมรับได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อไปได้เลย ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกสัญชาติของเรานะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็กดเลือกประเทศไทยไปได้เลย เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อครับ หน้านี้นะครับเขาก็จะบอกถึงลำดับขั้นตอนทั้งหมดในการยืนยันตัวตนนะครับ กดปุ่มต่อไปได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ก็ให้เราเอาบัตรประชาชนออกมา แล้วก็ถ่ายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ รูปที่ถ่ายเนี่ยจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีแสงสะท้อนหรือเบลอนะครับผม พอเสร็จแล้วก็กดส่งข้อมูลไปได้เลยครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อด้านล่าง หลังจากนั้นนะครับเขาจะทำการสแกนข้อมูลตามบัตรที่เราได้ถ่ายลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยภาพเราถ่ายไปไม่ดีนะครับ หรือยังไม่ชัดเราก็สามารถที่จะกดถ่ายใหม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าภาพเราเนี่ยใช้ได้แล้วก็กดปุ่มยืนยันไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลที่สแกนจากบัตรนะครับที่เราได้ถ่ายไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดนะครับก็ให้แก้ไขณตรงนี้เลย พอตรวจสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน ผมแนะนำให้อยู่ในที่สว่างนะครับ แล้วก็ถอดแว่นตาถอดหน้ากากออก เสร็จแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อเพื่อเริ่มทำการสแกนใบหน้าได้เลยครับ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วมันขึ้นว่าสำเร็จอย่างนี้ ก็ให้กดปุ่มดำเนินการต่อไปได้เลย ทีนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการยืนยันตัวตนผ่านแอปไทยดี หรือเพื่อนๆจะเลือกสแกนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี ก็ได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนในแอปเหล่านี้ ก็ให้ไปทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนในตัวอย่างวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นในส่วนของไทยดีนั่นเองนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยมีแอปไทยดีหรือยัง ถ้าเกิดเรามีแล้วนะครับ ก็กดปุ่มเหลืองยืนยันไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะมีแบบทดสอบความพร้อมในการลงทุน ก็ให้ตอบคำถามให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อตอบคำถามเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีผลสรุปมาให้นะครับว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานอะไรขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดำเนินการต่อไปได้เลย สุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นแบบทดสอบของความรู้เกี่ยวกับคริปโตและโทเค็นดิจิตอลก็ให้ทำแบบทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้ก็ให้เรารอระบบนะครับยืนยันข้อมูลของเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะกดออกจากหน้านี้ไปได้เลยครับ เมื่อข้อมูลของเรานะครับผ่านหรือว่าเขาได้ทำการยืนยันให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีข้อความนะครับแจ้งไปที่อีเมลของเรา หรือว่าเราเนี่ยจะมาเช็คที่หน้าแอปในเมนูโปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นว่ายืนยันแล้วแบบนี้ ก็เท่ากับว่ารหัสของเราเนี่ยทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับ และตอนนี้เราก็มีกลุ่ม community สำหรับมือใหม่ที่สนใจในการเทรดตลาดคริปโตด้วยนะครับ จะเป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะกดเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกันได้ในนี้เลยนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใน description ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก ถ้าเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัย หรือมีอะไรอยากจะสอบถาม เพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์ถามได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ